ทิจักกมสนิวสุธารุณันตังเม ตังกุเส นวิธินาจิตวามุนินโท ตันเต ชะสะ ภวตุเต ชยมังคลานิอุปิตา ธรรมติหา สุภารุณันตังภา วันติโยชนะปะทังคุริมา ระวันตังเอ ติปิสังกตมโน ชิตวะมุนินโท ตันเต ชะสะภวตุเต ชยมังคลานิกาตวา นากาตมุตรังวิวา ปิยาจินจายพุทธวจนังชนะกายมัจเจ สันเต นะโส มาวิตินา มุนินโท ตันเต ชะสะภวตุเต ชยมังคลา นิสัจจังวิหายมติสัญจักวะ พระเก โต วาทา ปิโร ติตวนา มติอันทพุ ตังปัญญา ติ ราชวิโต ชิตวะมุนินโท ตันเต ชะสะภวตุเต ชยมังคลานินันโท ปนะ ตพุทธ คังวิปุทังมหิติงปุตเต นะเท ระพุทธเก นะกัมมาปยันโต เยโต ปะเทสวิตินา ทิตวะ มุนินโท ตันเต ชะสะภวตุเต ชย มังคลานิทุกขา ติติกุจเต นะสุภาต หังกัมมังวิสุทธิจุติเม ธิปกา ธิปานังยา นา กะเท นะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเต ชะสะภวตุเต ชยมังคลา นิ ตา ปิพุทธ ชยมังคลา กา ตา ตังโย วาจนา ตินะติเนสารเต มตันเตหิตวา นันเนกวิวิภา นิจุปาตวา นิโม ขังสุขังอภิคัมเหยนะโรสปัญโย มหากรุณิโก นา โต มิตายาสาปะปา นินาโม เลตวะปารมีสัพพะ ปัตโต สัมโพธิโมตมังเน เต นะสัจจวาเจ นะโหนตุเต ชยมังคารังชยันโต โพธิยา โม เล สักกยา นังนันทิวัตโน เอ วันตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคาเรอปราชิตปันลังเก สินเส ปะทวิป ะเร อภิเส เก สัพพพุทธา นังอาคา ปะ โต ปะโม ตปิสุนัข ตังสุมังคารังสุปปะ ตังสุโห ติตังสุขโน สุโมโห โต จัสยิตังพระมจา ริสุปปะ ตินัง กายกรรมังวาจากรรมังปะทา ตินังปะทาตินังมโน กัมมังปณิทิเต ปะทา ตินาปะทา ตินา นิกาตวะ นรพันตันเท ปะทาติเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธา โส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา นุภาเว นัสทธาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโสติภ วันตุเต อ่ะ อยู่ใน ช่วงกำลัง ใส่บาตรนะครับ บาตรก็มีบาตรปัจจัย เอ่อ ใส่บาตรปัจจัยใส่เงินนะครับ ข้าวสุกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยจังใส่ นำบาตรขึ้นมา ตั้งไว้ทางหน้าพระคุณเจ้า อ่ะรอสักระยะหนึ่งนะครับ ในส่วน ของเจ้าหน้าที่นะครับโดยเฉพาะผู้ซอยที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับ ผู้ช่วย พยาบาลสุภาพบุรุษนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องคณะกรรมการเฮานี่แหละนะครับ หลังจากญาติพี่น้องเฮาได้ใส่บาตรทุกคนแล้วนะครับ ก็ได้นำ บาตรพระคุณเจ้า ขึ้นมาบนศาลาเพื่อจะได้ ทำพิธี ถวายต่อไปนะครับจาก หลังจากพี่น้องเขาใส่บาตรเรียบร้อยกันเนาะ เตรียมไว้เด้อนะครับ ส่วน ขัน พระเข่านะครับก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยตั้งแต่เช้าคนละเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่ ดูแล เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นขันโตก ผ้าเข่าผ้าล่วง ยังยังอีกเส้นหนึ่ง เอาพลังศรัทธาของชาวพุทธครับพี่น้อง เออ ก็ ยังมีอีกอยู่นะครับบ้านแล้วใจเย็นๆเด้อ นะครับ อ่า ให้มันได้ทั่วถึงให้มันได้ใส่น้ำกันหมดนะครับบาท บาดนี้เขามันล้นมันเหลือ แต่มีผู้ซอยนะครับผู้ซอยย่น ซอยหมึกนะครับของหมู่เก่า ทยอยลำเลียงขึ้นมานะครับ ออกจากบาตร บ่ว่าจะเป็นขนมบ่ว่าจะเป็น อาหารแห้งนะครับผู้ซอยผู้ใช้นะครับทยอยขึ้นมา
เอามือสุดท้ายแล้วพี่น้องจากนี้ไปนะครับหลังจากเสร็จพิธีต่างๆได้แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้ เก็บ สิ่งของนะครับ โดยเฉพาะเก็บเต็นท์เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ เพื่อว่าบ่ได้เป็นการกีดขวางจราจรนะครับ คุณละปีนาฟ้าไม้นะครับอีกสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับ จะได้เวียนมาบรรจบครบรอบในประกอบพิธี อันเป็น มงคลอย่างนี้อีกเช่นหนึ่งนะครับปีหกเก้า บันได ศาลานะครับสองสามขั้นพี่น้องขึ้นลงกันระมัดระวังเอานะครับ เอ่อ พื้นลาดพื้นเอียงต่างระดับบันได นะครับ เจียมเจียมจักหน่อยนะครับผมมาแล้วครับ ขึ้นดูลงดูอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ระมัดระวัง
เราอยากสิบ้านไม่ข่อย จ่ายเงินเราเต็มขึ้น
ในช่วงถวายนะครับ ถวาย ภัตตาหารถวาย พระเข่านะครับ ก็ ขออนุญาตเรียนเชิญทางพยาบาล ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ เป็นตัวอย่างคุณละในช่วงถวายสักวันนะครับที่เอิ้นอีกเช่นหนึ่ง ให้เป็น แบบอย่างให้เป็นผู้นำนะครับในการถวาย เรียนเชิญ ในช่วง เชิญอีกเช่นหนึ่งนะครับ
เป็นตลาดเวที แม่ กระเจ้า ยืนไปเกินเด้ ยืนไปเกิน มาเราไป
สี่บาท
หลายเตี้ยแล้วสิ
อืม เอามา